ทำแทม ว้าย
มาแล้วครับมื้อเย็นวันนี้ อันนี้ทำอะไรครับ
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง เรามีฟางแล้วยัง
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ โชว์มื้อเย็นนะครับ ไก่อบฟางนะครับทุกคน วันนี้ทำการ
แบบบ้าน
ถอนขนก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเทคนิคบ้านๆของเรานะครับไก่อบฟาง
โอเคเดี๋ยวไปลนกัน ลนขนอ่อนก่อน
ต้องไปลนขนอ่อนนะครับทุกคน ไปครับ ไปลนขน ส่งต่อพ่อบ้าน
ครับ ส่งต่อ อีกแล้วครับเจอกันอีกแล้วครับผม
ถึงมือพ่อบ้านอีกแล้ว อันนี้ชำระหม้อก่อนนะครับโอ้โห
โคตรไฟ
ไอ้มึงก็เดี๋ยวก็ยืมค่อยพร้อมกันที่ไหน
แค่กระดวนด้วยเนาะ
เออไงเป็น
นะครับไก่อบฟางพ่อบ้านนะครับตอนนี้เราต้องลนขนอ่อนออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปอบฟางครับทุกคน
ปลาได้
ฟางนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เอาละครับระหว่างพ่อบ้านกำลังลนขนไก่อยู่เราก็แวะมาดู ฝั่งทางนี้ครับเตรียมพื้นที่นั่งรับประทานครับ อันนี้เราจะจัดโต๊ะหน้าบ้านนะครับวันนี้ปิกนิกนะฮะเบาๆกับไก่อบฟางของเรานะครับ ต้องยกขึ้นนี่ไหม
ยกขึ้นนี่
อ่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เอาตั้งตรงนี้เหรอ นี่นะทุกคนโอ้โห ไปแล้วไปรุ่นพลังใบ เอาจริงเอาจัง ชิดเลยนะ
เอาไว้นั่งคนหนึ่งหอยขา
อ๋อ <laughs> ไอเดียดีฮะ
เวลาดู
คือห้อยขาคนหนึ่งนะ อันนี้เป็น เราจะทำโต๊ะไว้นั่ง กินไก่อบฟางเราเย็นนี้นะครับ สุดท้ายฝนตกลงมานั่งในบ้านจ้านี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งพ่อบ้านครับว่าถึงไหนแล้วเอาละครับหลังจากที่เรา
หล่นขนอ่อนนะครับแล้วก็เก็บ เศษเล็กเศษน้อย เพื่อความสวยงาม ให้มันน่ากินหน่อย ถ้าแบบเป็นขนดำๆอย่างเงี้ยมันก็เนาะดูไม่น่ากิน หรือว่าเราจะเปลี่ยนเมนูเป็นย่างดีครับ
กลัวจะไม่ทันฝนนะฝนจะตกแล้วนะ
เราจะไม่ทำ
<laughs> ฝนก็จะตก
ครับเราตั้งใจแล้วเราทำไก่อบเฟียงเอาเลย
ไก่อบฟางไก่อบปี๊บเหมือนกันไหม
อะไรครับ ก็เหมือนกันนะครับต้องใช้ปี๊บเหมือนกันเลย
อ๋อใช่ปี๊บเหมือนกันใช่ไหม
ต้องใช้ปี๊บเหมือนกันเลย
นี่ครับจองส่วนนี้นะครับตูดนะตูด
อ๋อสูตร
มาแล้วฮะ อันนี้ขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
อ๋อล้วงไส้ครับ
ล้วงไส้นะฮะ
ล้วงไส้ครับ
เดี๋ยวเพิ่งกินนะยังไม่สุก
<laughs> ล้วงไส้ครับผมเอาเครื่องในออกครับ
เราต้องเอาเครื่องในออกก่อนนะทุกคน
ใช่ครับ
ทำไมเราต้องเอาเครื่องในออกครับ
เพราะว่าเราจะอบทั้งเครื่องในไม่ได้ครับ
อ๋อมันจะไม่สุกใช่ไหมหรือว่าไง
มันจะไม่สุก เครื่องในมันมีขี้ครับผม
ไส้นี่ของอร่อยเลยนะ
อืม
ต้องแบบ
ล้วงออกมาแล้วครับ
นี่ฮะ
ทวารนะฮะ
อันนี้เป็นแพทย์ภายใน
ภายในครับ
ของเกษตรหมู่บ้านแล้วนะครับ
ออกแล้ว
เรียบร้อยฮะ คนดูบางท่านก็ตอนนี้คือน้ำลายไหลแล้วครับเห็นไส้ ไม่ไหวแล้ว เห็นไส้แล้วไม่ไหวแล้ว ระยะไกลระยะไกล อันนี้แหวกทำไมครับ
อันนี้กระเพาะครับกินไม่ได้ครับข้างในมีแต่ข้าวครับ
อ๋อนี่ทุกคนเอากระเพาะมันออกด้วยนะ
เพาะเอานะครับ
พ่อมา
ไก่จะมีสองกระเพาะนะครับมีกระเพาะนอกกับกระเพาะในอันนี้ก็กระเพาะในมัน
อ๋อเพราะไหนเพราะนอกก็จะมีข้าวเปลือกอยู่ด้วย
ใช่ครับมีข้าวเปลือกอันนี้คือกระเพาะหยาบ แล้วก็จะส่งเข้าไปบดข้างในนี้
โอ้มันเครื่องจักรชัดๆ
มันเครื่องจักรครับ กินไม่ได้นะครับ <laughs> กินอย่างเดียวครับผม
นะครับนี่เป็นขั้นตอนนะ
เราก็ล้างครับ
ล้างภายในสะอาด ไปครับเดี๋ยวเราไปดู การอบฟางกันเลยครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวอบที่อบกันนะครับ ครับระหว่างรอ ปิ๊บมาอบฟางนะครับอันนี้เป็นสูตรหมักไก่ ก่อนที่จะไปอบฟาง
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
ครับ ซอส มันหอย
ย่อมย่อม
น้ำลม ตา อะไรนะไม่ครัว
ไม่ครัวอันอื่นได้ไหม
อันอื่นก็ได้นะ ตามแม่บ้านแม่เบิ้ลอะไรก็ว่าไป
ใส่เข้าไป ใส่ผิดนะทุกคนมันหอยตาสามแม่ครัวไม่ได้นะ
แล้วก็ ผงนัว
อันนี้ขาดไม่ได้ของจริง
ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อย เฮ้ย <laughs> แล้วก็รสดีนะครับรสเสียไม่เอาครับเอารสดี
รสดี ของมันจะได้ดี
รสเสียไม่เอา ใส่บ่ได้ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
สมรสชาติกับ มือพ่อบ้านไปก็พอดีลงตัว
พอดี ลงตัวครับไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับ
ไม่ต้องใส่นะ
ไม่ต้องใส่น้ำปลามันจะเค็มพอดี
แล้วก็
อ๋อ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
ยัดเข้าไป
เดี๋ยวแล้วก็นะครับ
ทารอบตัว รสชาติจะต่างกันก็ไม่แปลกนะครับมันอยู่ที่มือคนทำด้วย
อยู่ที่มืออยู่ที่มือ <laughs> มือคนทำนี่เลยครับ
นั่นน่ะออมไหนนั่งตอกมอกอยู่ใต้แฟนนะ
เอาละครับเสร็จแล้วก็ไปเตรียมสถานที่กัน
ไปครับ มาแล้วครับฟางเรา อันนี้ไปเอาฟางงัวมาใช่ไหม
ใช่ไปขโมยฟางน้อนงัวมา
เดี๋ ยว
ขโมยฟางน้อนงัวมา
นี่ครับฟางเรา เราต้องใช้ขนาดนี้นะอบไก่หนึ่งตัว
ขโมยน้อนงัวมาน้องงัวคงไม่โกรธหรอก
โอ้โห มาครับอันนี้เป็นสูตรอะไรเนี่ย
ยังไงดีอะ
เป็นสูตรเฉพาะหรือเปล่า
เป็นสูตรเฉพาะครับ
อ๋อ
ใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หัวตะไคร้เพราะว่าเวลาอบไก่มันจะมีน้ำอยู่ในนี้อยู่แล้วแล้วน้ำไก่มันจะออก
อืม
เอาไว้เป็นน้ำซุปได้
อ๋อ
หอมเพื่อความหอม
ยังกับเครื่องเส้นนะครับทุกคน
เล็งนะครับปลายตูดนะครับ ให้ย้อยลงมาในนี่นะครับเพราะว่าเราต้องการน้ำมันนะ นี่
อันนี้ก็ ลงฟางเลยไหม
ปึ๊บเข้าไป นะ ปึ๊บ กดให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ดินถมรอบข้างนะครับ ทำไมถึงถมรอบข้างเพราะว่ากันควันจะเข้าไปนะครับแล้วไก่เราจะเหม็นนะฮะ
อากาศในปี๊บมันจะร้อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ต้องปิดให้ดีนะครับ ห้ามให้มีรูแม้แต่เด็ดขาดนะครับงั้นไก่เราเหม็นแน่นอน
บรรยากาศยามเย็นบ้านนอกนะครับทุกคน นี่แหละครับของกินบ้านเราธรรมดาครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีหรอกครับ KFC พิซซ่าเราไม่สนใจหรอกครับ มีแต่แนวนี้แหละครับ
ฟางก็หาไม่ยากครับไปขโมยฟางวัวพ่อมา <laughs> เอาง่ายๆเลยครับ
ครับ
วิธีใส่ฟางนะครับฝั่งนี้จะเป็นหน้าอกเนาะ เราใส่ฟางหน้าอกเนี่ยให้เยอะเพราะว่าเนื้อมันจะเยอะใช่ไหม
ตรงหน้าอกไก่นะครับทุกคน
ใช่ เอาหน้าอกให้เยอะที่สุดนะครับ
ยอด
เพราะว่าด้านหลังนี่จะเป็นหลังไก่นี่มันไม่ค่อยมีเนื้ออยู่แล้วมีแต่หนังเนาะ เราใส่ไม่ต้องเยอะมาก เน้นหน้าอก สลัดฟางให้ดีนะครับฟางเป็นแผ่นหนา มันจะติดไฟยาก
นี่ครับทุกคนเราต้องถมฟาง นะเริ่มจะมองไม่เห็นปี๊บแล้วนะครับ เราจะเน้นช่วงฝั่งหน้าอกไก่นะครับ
หน้าอก ใส่เยอะๆหน่อยหน้าอกไก่
อันนี้เราถ้าเกิดเราเผาชุดนี้มันจะสุกเลยไหมหรือว่าเราเติมฟางเรื่อยๆต้องเติมฟางเลยนะทุกคน
จะเติมประมาณ3 ครั้งครับ ใช้ทีเดียวเลยก็ได้แต่ว่า ความมั่นใจเราไม่มีครับ พอทำแต่ละครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งเลย
เปิดมาแดง เปิดมาแดงจ้า
ให้มันรัดปิดนะครับให้ใกล้ๆคลิปเราชิดที่สุด เรียนเชิญ ท่านประธานมือประชุมเพลิงครับ
Nope. ขอเชิญท่านประธานจุดคบเพลิงด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านเรานะครับ บรรยากาศช่วง6 โมงเย็นนะครับนี่นะครับมันก็จะ ประมาณนี้นะครับท้องฟ้าอึมครึมหน่อย ท่านประธานเราจุดคบเพลิงแล้วครับ
เอาไฟแช็กไปทีนี้
นี่ฮะ
แช็ครุ่นประหยัดไฟหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย เริ่มแล้วฮะ ยอด สุมไฟ นะครับ ไปแล้วครับ ลืมแล้ว ฮะ จุดสองฝั่งเลยจุดรอบๆไปเลยนะครับ
ถ้าไก่สุกมันจะเตะปี๊บดังปุ้ง
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
จริง ถ้ามันสุกแล้วมันจะเตะปี๊บดังปุ้ง เอาเหรอ
อ้าวได้แค่นี้นะไฟแช็กหมด
โอ้
โอ้ท่านประธาน
ท่านประธานหมดไฟซะแล้วครับท่านประธานเรา เอาแล้วทุกคนเราจะปล่อยให้ฟางสุม ปิ๊บไก่ จนหมดนะครับแล้วเราก็เรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะได้ยังไง รอดูนะครับทุกคน มาครับก็ถึงเวลาแล้วครับเราก็ได้ รอจนไฟมอดนะครับ ไฟมอดรู้จักป่ะครับ
Nope.
ไฟมอดแปลว่าไฟดับแล้ว นะครับ เปิดปิ๊บดูไก่ที่เราอบกันนะฮะวันนี้ สูตรพิเศษไก่อบฟางของพ่อบ้านนะครับ
แลมแทมเทม
ทำไมเราไม่ใช้ผ้า
ใช้ผ้าไม่ได้ครับเพราะว่า
มันติดสูตร ต้องเป็นไม้นะครับ
แลมแทมแท
มาแล้ว
ว้าย
ว้าย
ไก่ชาโคครับผม
จะออกชาโคหน่อยๆนะครับ
ไอ้คอไหม้เนี่ยเป็นเรื่องปกติครับคอไหม้เป็นเรื่องปกติครับเฮ้ยโอเคอยู่นะ ไม่ขี้เหร่มากนะ
บอกเลยว่ากลิ่นตอนนี้นะแบบมันจะมีกลิ่นอบอวนของไก่แล้วก็เครื่องเทศ แล้วก็ออกเป็นแบบกลิ่นน้ำมันที่แบบผสมเครื่องเทศไม่ไหม้หน่อยโอ้ทุกคน เลยว่าสุดยอด ไก่อบฟางแล้วนะครับวันนี้
สีสันออกจะไปทางชาโคหน่อยนะครับ
พ่อบ้านจัดเต็ม มาแล้วครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการเขาเรียกว่าอะไรกู้ชีพนะ
กู้ชีพ
กู้ชีพ
เอา
แตกไหมเนี่ย
ไม่แตกไม่แตก
อ๋อ กลัวจะแตกนะทุกคน
ไม่แตกนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างในร่วง
โอ้โห
อุ้ย ข้างในร่วง
ขนฉุยทุกคน
เดี๋ยวดิ
ไม่ได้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 
กึนกึนกึน
ไปล้างน้ำเอา
มาลูก
เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้
ข้างในฉ่ำมากนะครับแต่ข้างนอกดูไม่ได้
ธรรมดานะครับของพวกนี้มองทะลุปิ๊บไม่ได้นะครับ สูตรมันสูตรนะฮะ
ทำยังไงให้โลกจำนะครับ ถ้าทำแบบคนอื่นมันก็ไม่ใช่นะ เห็นไหมเนี่ยเนื้อในดูดีมากครับดูครับ ฉ่ำมาก
วันหลังก็ทำเถอะ
ถ้าข้างนอกดำข้างในยังแดงอยู่ไมโครเวฟมีข้างใน ฝั่งนู้นมีอะไรฮะอันนี้
อ๋อนี่
แกงเนื้อครับ
แกงเนื้อนะครับอันนี้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับหลังจาก
แกง
รอไก่อบฟางมา ชั่วขณะหนึ่งนะครับ
มันไม่
แกหมุนเนี่ยคือเก่าเนี่ย
ไม่รู้หรอกนะ เดี๋ยวกูวิดน้ำก่อน
ไปครับถือว่าสำเร็จ
ครับก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านทำกินด้วยนะครับสวัสดีครับ